สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเรามาเจอกันในงานใต้ร่มพระบารมีนะคะ สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งเป็นงานที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.กรมส่งเสริมและทีมงานทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสทางบ้านดินหอมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสอนและสาธิตผลงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราก็มีทีมงานมิตรอ๋อมแอมกับนอตนะคะ มาช่วยกันดูแลในส่วนของการ packing งานนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
พี่หมื่นพี่หมื่นยังไม่มา
อันนี้เป็นบูธของบ้านดินหอมนะคะ วันนี้เราทำกิจกรรม น้ำหอมกระจายกลิ่นนะคะ เป็น Aroma Diffuser นะคะ มีคนให้ความสนใจเยอะมากเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ สิบสอง ท่านแล้ว สนุกสนุกนะคะ วัน
Summer ค่ะ Summer สามขวดเลยจ้า
พรุ่งนี้ก็มาได้นะคะ มีสามวันค่ะสำหรับก้านไม้กระจายกลิ่นนะคะ
ที่เขาได้ทำ อันนี้คือเรากันให้ใครคะ
อีกสองวันจะเป็นหน้ากากเพนแบบนี้นะคะ
เหมือนกันเลย สี่ขวดเลย Summer หอมสุดละ
น้องๆมาวันนี้วันเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พี่ซัมเมอร์สี่ขวดเลยนะคะ
ซัมเมอร์สี่ขวดได้ค่ะ
เอา Summer หมดเลยค่ะ
วันนี้นะคะมีแขกบ้านแขกเมืองมาบูธเราด้วยค่ะ
I like lavender for like calming sleep. Oh, okay.
May I know where you come from?
Uh, the Netherlands and um, Germany.
Netherlands. Oh, I'm I'm from Thailand.
Ah, yeah.
<laughs>
<laughs> This is intense.
Near Bangkok. I'm from นครปฐม
Sorry?
I'm from นครปฐม is near Bangkok.
Okay, yeah.
อ่าฮะ Which
That's good.
เก้าอี้และเตียงไม่ใช่
What is it? Jasmine. Oh, yeah, that's
เก้าอี้สนามเก้าอี้สนามนะฮะ
Which sense that you like?
I really like this one.
This one?
Oh, my favorite is rose.
This one is jasmine.
Yeah,
Yeah.
yeah, love
ครับ
Jasmine in Thai is
So we still have two more shows
Lavender is really nice.
Mali.
from now, so the
Mali?
Yeah.
Mali?
uh, the show just
Mali in Thai.
Yeah, yeah.
finished just now is the Back to call it as the Back to Glory Cut
Yes.
Rose is really good.
Bangkok. So it's a classic band that performed that uh, perform a jazz and blue song that composed by our Kofu King, King Rama nine
It's good. That's him, right? I, I didn't see him, but it's his voice.
uh, on the stage just now. So we still have two more shows on the stage.
เอาช่วย ถ่ายให้หน่อย
The next performance is called the Thai traditional play. Have consists of three types of the traditional plays. The first one is the Lakorn Chatri, called it Kaew Na Ma, followed by
Yeah, Jasmine.
the Lakorn Nok, called it Nang Sip Song, and the last one is Lakorn Nai, called it Bunga.
Uh, I would take rose.
And the fourth one is called Tiger Hunting or uh, protect Uh, that will start around six thirty until seven thirty. It's a comedian performance mimics the hunting
Uh, with the sticks?
action uh, with a dance, traditional dance.
Ah, okay. In the
So the show will comprise of uh,
and like in the house or the bathroom? Bathroom? Okay.
three types, two types, sorry, two types of the uh, actors. The first one is the hunters and the sun, and the another one is the three types of the tigers. There are Bengal tiger, white tigers, and black tigers will perform on the stage.
ขอบพระคุณนักท่องเที่ยวทั้งสองท่านนะคะที่ ให้ความสนใจ
So it will start around six thirty until seven thirty.
ในการ ทำน้ำหอมกับบ้านดิน
But the next show will begin shortly.
หอมนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่าน
So for those who hears my voice announcement, please gather seat in the front of the stage and enjoy the production service.
นะคะที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมใน ครั้งนี้นะคะ บ้านดินหอมก็ยังรับงานออกร้านในลักษณะนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ งานต่อไปก็จะเหลืออีกสองโชว์พิเศษนะคะที่จะมีนะคะ
หากท่านใดสนใจที่จะให้บ้านดินหอมไปร่วมสาธิต
นิสิตศิลป์ปิ่นชานินนะคะซึ่งงานตรงนี้ก็จะเป็นการนะคะ
ในงานใดๆก็ตามนะคะ ติดต่อได้ที่ไลน์บ้านดินหอมนะคะ
แสดงนะคะละครรำของไทยทั้งสามประเภทนะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ติดตามกันได้ใน ช่วงหน้านะคะแล้วก็ยังมีค่ะการแสดงกับการแสดงลูกแพลงเสือด้วยนะคะใครอยากจะชมการแสดงนะคะของไทยนะคะที่บอกว่าการ
Sorry, flower inside.
นี่ทำไมไม่ทำขวด
แสดงนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณเลยค่ะ
ตัวอย่างไว้อะ
สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ
ตัวอย่างไว้ให้เขาดู
แล้วก็เป็นการนะคะ
<laughs> ไม่มีเวลา
มีทำนองลีลาแล้วก็การร้องค่ะมาจากทางใต้นะคะเราเขาบอกว่าอ่อนช้อยสวยงามแน่นอนนะคะ
ทำตัวอย่างไว้เลย
เอาล่ะนะคะ ตอนนี้ท่านที่อยู่ภายในงานของเรานะคะโซนนี้บอกกันสักนิดนึงค่ะ คุณอาร์ต
ครับผม
โซนนี้เป็นโซนอีกหนึ่งโซนทั้งหมด
โซนที่โซนที่สอง
เก้าโซน
ครับผม
โซนที่สองของเราโซนนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าตามชื่อเลย ชื่อของเรานะคะ ซึ่งโซนแรกจะบอกกันเลย ชื่อโซนคือย้อนเวลา
Yeah, that's what they
พอน้ำจัดทำน้ำปรุงน้ำหอมในขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ แล้วก็โซนที่สองของเรา
น้ำก็จะยื่น
ส่วนการอ่าโซนที่สองของเรานะคะก็คือโซนนั่งกิลมชมมรดกวัฒนธรรม
ส่งกลับไปให้ ผู้มาร่วมกิจกรรมได้ตกแต่งโดยใช้
โซนที่สามค่ะ เป็นโซนเรียนรู้ความรุ่งเรือง
ดอกไม้แห้งนะคะที่มีสีสันนะคะโรยเข้าไปในขวดน้ำหอมนะคะ
นะคะโซนที่สี่เยาวชน
มิสอีกท่านหนึ่งนะคะที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางบ้านดินหอมด้วยนะคะ แต่น้ำลืมสอบถามในเรื่องของว่ามาจากประเทศไหนเนาะ แต่ว่าเห็น ท่านสวยงามมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพไว้นะคะ
อันนี้ อันนี้ spring summer เดี๋ยวรับด้านนี้นะ
เป็น ผู้หญิงต่างประเทศที่มีความสวยงามและน่ารัก
For me, please. โอเค thank you.
มากค่ะ
Well, yeah, not not finished yet.
แล้วก็ใจดี ด้วยนะคะ
Just make
ให้ทิปน้ำไว้นะ
make the fence for you and I will give you to decorate inside.
คะ หมด กระเป๋าเลย เศษตังค์ที่มีอยู่ในกระเป๋าเล็กๆนะคะ
Yeah.
ก็
No, no, just one is okay.
เทให้น้ำหมดเลยค่ะ น่ารักมาก
Huh?
ขอบพระคุณ มากๆนะ
Uh, one fence for one person.
คะ
One.
I need one more?
Yeah, no, no, just one finish.
No, just one.
Okay.
Okay.
Thank you, thank you.
Like this one is spring summer.
เป็นลาเวนเดอร์ค่ะ
You have to choose the small one. Small one is better because it can put inside. ค่ะ
แล้วลาเวนเดอร์ผสมอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้
ได้ค่ะ เอ่อ เช่นเปปเปอร์มินต์
อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งขวด
ค่ะ
แล้วออกมันกลิ่นมันจะออกมาแบบแรงไหม
ไม่แรงค่ะกลิ่น soft soft นุ่มๆ เย็นๆ ค่ะ
อันนี้ใช้แล้วใช่ไหมคะ
วันนี้น้ำพามาดูพี่ๆเขาทำน้ำหอมกันนะคะ อันนี้พี่ทำกลิ่นอะไรคะ
Spring Summer กับลาเวนเดอร์ค่ะ หอมชื่นใจค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาร่วมกิจกรรมกับบูธบ้านดินหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณบ้านดินหอมด้วยค่ะ
อันนี้น้องทำกลิ่นอะไรคะ
ทำเป็นเอ่อ rose กับ jasmine ค่ะ
มีความหอมต่างกันยังไงคะ จากที่เราดม rose กับ jasmine แล้วมาผสมกันแล้วมันต่างจาก
เออรู้สึกว่ากลิ่น rose มันจะสำหรับสำหรับตัวหนูหนูชอบกลิ่น rose มากกว่าแบบถ้าเกิดเป็นอย่างเดียวอะค่ะ แต่ว่าพอเอามาผสมกันแล้วคือหอมมากขึ้นค่ะ
เออมันหอมแปลกกว่าเดิม
ใช่ใช่ค่ะ
เออพี่ก็ว่า
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นี่เราได้กลิ่นใหม่เพิ่มเติมขึ้นแล้วนะคะ rose กับ jasmine ลูกค้าบอกว่าหอมมากนะคะ แล้วเราก็เอาลาเวนเดอร์กับเปปเปอร์มินต์ผสมกันกลิ่นก็ได้แปลกขึ้นมาอีกค่ะ งานกลิ่นพวกเนี้ยมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ พอผสมแล้วก็หอมมากขึ้นอีกนะคะ ใครสนใจจะมาร่วมกิจกรรมก็มาได้นะคะ พรุ่งนี้ยังมีการจัดน้ำหอมอีกหนึ่งวันนะคะ ก็ยังมาสามารถมาร่วมงานได้ที่สวนสันติชัยปราการตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้น็อตพามิสมาด้วยค่ะ มิสอ๋อมแอม เรามีแผนก packing ด้วยนะคะ โดยมิสอ๋อมแอมกับน็อตค่ะ แผนก packing พรุ่งนี้มีน้ำหอมอีกหนึ่งวันนะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นงานหน้ากากแล้ว หน้ากากเพ้นท์แบบนี้นะ เสาร์อาทิตย์เราจะเปลี่ยนเป็นงานหน้ากากเพ้นท์ วันเสาร์อาทิตย์จะมีหน้ากากเพ้นท์นะคะ จะเป็นตัวนี้ มาระบายสีได้
อ่าอ่าได้ได้ได้
มาระบายสีได้ค่ะ
แล้วเสาร์อาทิตย์ย่าพามานะ